สวัสดีครับ ผม อาร์ ซี ทู ยู ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดสอบตัวอุปกรณ์ของ Linksys by Cisco ที่เป็นรุ่น WRT หกหนึ่งศูนย์ เอ็น นะฮะ ตัวนี้เป็นพอร์ต LAN สี่ พอร์ต Gigabit แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ส่วน Wireless เป็นแบบ Dual Channel นะฮะ ที่เป็นมาตรฐานของความถี่ สองจุดสี่ กับ ห้า กิก ตัวอุปกรณ์ก็จะประกอบสถานะ มีการเชื่อมต่อเป็น LAN เข้ามาทั้งทั้ง สี่ พอร์ตนะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติกับตัวรับ แล้วก็ปุ่มสัญญาณ Wireless สัญญาณไฟอินเทอร์เน็ต สัญญาณของ ยู เอส บี สัญญาณของ Power โดยทางด้านหลัง ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต WAN แล้วก็พอร์ต LAN สี่ พอร์ต อะแดปเตอร์ แล้วก็ปุ่มสีแดงก็คือปุ่ม Reset นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อกับ พี ซี ของผมเอาไว้แล้วนะฮะ โดยการตั้งค่าเนี่ย พอร์ต LAN เครื่องของผมที่ต่ออยู่กับพอร์ต LAN หนึ่ง ของ WRT หกหนึ่งศูนย์ เอ็น เนี่ย เป็น speed หนึ่ง กิกเลยนะครับ ที่ได้รับมา ผมจะทดสอบการเชื่อมต่อระหว่างพอร์ต LAN ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ที่เป็นกิกะบิตกับไร้สาย ซึ่งทดสอบโดยใช้ความถี่ สองจุดสี่ กิก โดยไร้สายผมเนี่ย ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ที่มีตัวรับที่เป็นของ ดับเบิลยู ยู เอส บี หกร้อย เอ็น ของ Linksys Cisco นะฮะ โดยความเร็วตอนนี้ผม connect กับตัว Wireless ของ WRT หกหนึ่งศูนย์ เอ็น แล้วได้ความเร็วอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เมกะบิต per sec นะครับ ซึ่งการตั้งค่าของ WRT หกหนึ่งศูนย์ เอ็น เนี่ย ก็จะเป็นโหมดที่ผมใช้ก็คือ เอ พี Mode นะฮะ แล้วก็ Wireless Network Mode ก็จะเป็น Mix ชื่อก็เป็น ดี ดี ดับเบิลยู ที สองจุดสี่ นะครับ ผมจะลองทดสอบ Transfer ข้อมูลดู โดยใช้โปรแกรม FileZilla ทดสอบการทำการเชื่อมต่อแล้วฮะโอเค เริ่มโยนข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ความเร็ว Upstream อยู่ที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็ แต่ว่าจะมีช่วงสวิงไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับสูงสุดของตัว Max Up อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดแปด นะครับ แต่ว่าความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ ที่วิ่งได้ ลองไปดูฝั่งทาง downstream ของเครื่อง พี ซี ดู โดยการทดสอบก็ใช้ตัว Bandwidth Meter Pro นะฮะ ทางฝั่งดาวที่ได้รับมาของเครื่องนี้ก็จะเป็นโปรแกรม FileZilla Server นะครับ ก็จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง นะครับ Max ที่โชว์ขึ้นมาตอนแรกเนี่ยได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ เมกะบิต per sec แต่ความเร็วก็เหมือนกัน ก็คือต่ำก็ไม่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เมก สูงก็ไม่เกินประมาณ เจ็ดสิบ เมก นะครับ ทดสอบโดยใช้แค่ความถี่ สองจุดสี่ GHz นะฮะ ก็จะได้ความเร็วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบใช้เป็นความถี่ ห้า กิก ดูอีกทีหนึ่งว่าความเร็วจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ